สวัสดีค่ะ หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะ แวะมาดูแวะมาช็อปได้เลย งานผ้าไทยของฝากวันนี้คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะนำไปมอบเป็นของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณคุณลูกค้าขารูปแบบนี้ก็ขายดีนะ คุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะ ไปเป็นของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะในรูปแบบของผ้าพันคอค่ะ ผ้าพันคอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ เนื้อนุ่มมากนะคะ ขนาดหน้าผ้านะคะ สามสิบ เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปใช้งานได้ด้วยนะ คุณลูกค้าค่ะใช้เป็นผ้าพันคอค่ะ ใช้เป็นผ้าพันคอน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาผืนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าพันคอขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะ มีมากมายหลากหลายเฉดสีค่ะ มีมากมายหลากหลายเฉดสีด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เลือกช็อปนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้เนื้อผ้านุ่มมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจราคาผืนละหนึ่งร้อยบาท ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อนะคะหนึ่งผืนสองผืนสามผืนคุณลูกค้าขามีค่าจัดส่งเพิ่มเติมอยู่ที่ห้าสิบบาทนะ แต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับห้าผืนนะคะ เพราะว่านุ่มจัดโปรโมชั่นห้าผืนห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ รวมไปถึงนะคะ พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวเราก็ไม่ได้บวกเพิ่มทุกกรณีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะ คุณลูกค้าคะเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลย เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยนะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มพรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิของเรานะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ อยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชแวะมาชมแวะมาช็อปงานผ้าไทยของฝากได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ามีให้เลือกให้ช็อปมากมายหลากหลายรายการด้วยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยจัดจำหน่ายนะคะ ของฝากร้อยเอ็ดคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจกำลังมองหาของรับไหว้งานแต่ง หรือว่าคุณลูกค้านะคะกำลังนะคะ เตรียมของที่จะจัดทำเป็นของที่ระลึกในช่วงเทศกาลงานเกษียณ คุณลูกค้าก็สามารถมาติดต่อสั่งทำกับที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ ชื่นชอบผ้าไทยคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะ มีให้ชมให้ช็อปมากมายหลากหลายรายการ รวมไปถึงนะคะ สามารถนำผ้านะคะ ที่คุณลูกค้ามีอยู่นำมาตัดชุดนะคะ ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้ด้วยนะคะ